สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรักษ์เลขเด็ดนะคะ ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี YouTube แล้วก็ TikTok รวมถึง สาม บี บี กิกะทีวีด้วยสำหรับรายการรักษ์เลขเด็ดนะคะ ก็จะเป็นรายการที่จะมีในเรื่องของการทำนายทายทักดวงชะตาของแต่ละท่านค่ะว่าในช่วงนี้นะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้าง ก็จะเป็นตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาเลยนะคะ ทางรายการก็ยังมีในเรื่องของการวิเคราะห์ตัวเลขในแต่ละครั้งด้วย ในการวิเคราะห์ตัวเลขตรงนี้มาจากเรื่องของสถิติในแต่ละครั้งนะคะ แล้วก็จากแนวการคิดทางโหราศาสตร์ด้วยเช่นกันอย่าลืมนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์รักษ์นะ ก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์หรือคำทำนายดวงแต่ละคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์รักษ์ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไป เรื่องของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ถ้าจะพูดถึงว่าเรื่องเด่นๆของคุณเนี่ย จะเด่นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ หรือเดินเรื่องเกี่ยวกับการขอสินเชื่อต่างๆนะคะ หรือจะมีเรื่องของการพูดคุยกันเจรจาในเรื่องของการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ย เรียกว่าจะได้ผลดีในช่วงนี้เลยทีเดียวค่ะสำหรับในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะต้องเข้าไปใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วงนี้การงานเนี่ยมีโอกาสก้าวหน้าอย่างดีเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาส่งโปรเจกต์อะไรมาให้อย่าปฏิเสธค่ะ ถ้ามันยังอยู่ในความสามารถของคุณนะ ทำไปเถอะค่ะ การงานจะได้มีความก้าวหน้าต่อเนื่องไปเลย เรื่องของการเงินช่วงนี้นะ กระแสของการเงินเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่ามันมีเกณฑ์การหมุนเวียนค่อนข้างสะพัดคล่องมือทีเดียว ทั้งรายรับแล้วก็รายจ่าย ช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องการทำอะไรตามใจตัวเองบ้างสักนิดหนึ่งนะคะ บางครั้งบางคราวที่เราตามใจตัวเอง แล้วก็ความใจร้อนเนี่ยอาจจะได้ของแพงที่มันเกินความจริงได้ด้วยเช่นกัน มาถึงเรื่องของโชคลาภคุณเป็นวันหนึ่งนะคะ ที่มีเรื่องของการเสี่ยงโชคแต่มันไม่มากสักเท่าไหร่ค่ะ อะไรที่คุณหวังไว้เป็นก้อนใหญ่มันจะคลาดเคลื่อน เพราะฉะนั้นช่วงนี้โชคลาภมีก็จริง แต่มันเป็นแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นสำหรับในเรื่องของความรักให้ระมัดระวังการพูดคุยกับคนรักของเรา เพราะว่ามันอาจจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะการที่นำเรื่องราวของคนอื่นมาคุยกันนะคะ มันมีความเห็นต่าง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาระหว่างกันได้ด้วยเช่นกัน แต่ความรักของคนโสดต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้ความรักมาแรงนะ ถ้าไปปลื้มใครแสดงเอ่อความชื่นชมอีกฝ่ายหนึ่งก็มีโอกาสที่จะสมหวังได้ เรื่องของตัวเลขนำโชคของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ของคุณเนี่ยจะเป็นเลขสี่เลขหกแล้วก็เลขแปดนะคะ ขุมทรัพย์ของคุณนะได้ไพ่ราชาโชคมานะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต้นไม้จะอยู่กับต้นไม้หรือการเสี่ยงเซียมซีแม่นางตะเคียนนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปไหว้พระไหว้พระก็ขอให้วัดไหนมีแม่นางตะเคียนนะไปขอตรงนั้นได้เลยการเสริมดวงตรงนี้ค่ะให้ช่วงนี้เนี่ยให้ใช้เครื่องประดับที่เป็นเครื่องเงินนะคะหรือเป็นนิลก็ได้อันนี้จะเรียกว่าจะเป็นเครื่องประดับนำโชคให้กับเราเลยช่วงนี้นะให้แต่งกายด้วยโทนสีดำสีขาวนะคะหรือสีครีมก็ได้นะคะเรียกว่าสีเหล่านี้นะคะจะเป็นสีที่เสริมดวงการเงินได้เป็นอย่างดีพระศิวลีนะคะจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆในสิ่งที่คุณขอนะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานส่วนองค์พระปิยมหาราชนะคะหรือรัชกาลที่ห้าเนี่ยจะเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภค่ะให้เงินทองเนี่ยคล่องไม้คล่องมือนะคะแล้วเคล็ดลับการเสี่ยงโชคให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนเป็นอันดับแรกเลยในวันที่เราเสี่ยงโชคนะเปิดบทสวดมนต์ในบ้านให้ซื้อกับคนพิการที่เป็นเพศชายนี่แหละค่ะแล้วก็แผงเนี่ยแผงนั้นที่อยู่ใกล้วัดนะคะหรือใกล้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะสำหรับดวงคนที่เกิดวันจันทร์ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของเรื่องเด่นๆของคุณนะต้องขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่ามันเด่นในเรื่องของโชคลาภนะคะที่จะมีเข้ามาอย่างไม่คาดคิดคาดฝันไว้รวมถึงหากคุณมีลูกหนี้เนี่ยนะคะลองเอ่ยปากทวงถามเอ่ยปากถามไถ่หรือพูดคุยเรื่องหนี้สินมันก็จะพอมองเห็นช่องทางที่จะได้คืนมาบ้างด้วยเช่นกันการงานเนี่ยมันมีเกณฑ์ของการติดต่อประสานงานซึ่งเรียกว่าคล่องตัวนะการติดต่อประสานงานตรงนี้ค่ะมันจะทำให้คุณมีโปรเจกต์ใหม่ๆเป็นรายได้เข้ากระเป๋าของตัวเองนี่แหละนะคะอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยแต่ว่าในเรื่องของความรักต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยแล้วมีคู่อยู่แล้วช่วงนี้มันมีเกณฑ์ที่มีโอกาสที่จะเกิดมือที่สามเข้ามาได้ตอนนี้ระมัดระวังสักนิดนึงเพราะนั้นใครที่เข้ามาปรึกษาเราในเรื่องของความรักแล้วเราเกิดสงสารเขาให้คำแนะนำไปนะคะไปเป็นศิรานีให้เขาเนี่ยระมัดระวังนะคะมันจะเข้าตัวเองนะคะจนทำให้ความรักของคุณเนี่ยมีปัญหางองแงงกันได้ส่วนคนโสดนะดวงของความรักเนี่ยมันมีเข้ามาไหมมันมีเข้ามาแต่มันเป็นแค่ความรักที่เข้ามาประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นมันยังไม่ได้เป็นตัวจริงของเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเนี่ยคบเป็นเพื่อนฝูงจะดีกว่าที่จะคบเป็นแฟน สำหรับตัวเลขมงคลของคุณนะคะก็จะเป็นเลขเก้าเลขสองนะคะแล้วก็เลขสามอันนี้เป็นเลขมงคลของคุณนะส่วนในเรื่องของขุมทรัพย์ค่ะขุมทรัพย์คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยไม่ได้อยู่ไหนไกลเลยนะหนึ่งอยู่กับตัวเองและธูปเสี่ยงทายเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครก็แล้วแต่ที่มีวันเกิดอยู่ในช่วงตั้งแต่ สิบเจ็ด ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยถ้าตรงกับวันเกิดคุณนะตรงนี้ค่ะคือขุมทรัพย์ของคุณด้วยแล้วการแต่งกายช่วงนี้นะให้พยายามแต่งกายด้วยโทนสีที่มันสดใสนะคะหวานๆสักนิดนึงจะเป็นสีชมพูก็ได้สีเหลืองก็ได้หรือสีม่วงก็ได้นะคะและเครื่องประดับเนี่ยให้เป็นไข่มุกหรือเป็นเพชรค่ะในเรื่องของการสักการะขอพรนะคะให้สักการะขอพรองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะเพราะท่านจะเร่งลาภผลให้กับคุณ หลวงพ่อบ้านแหลมนะคะก็จะนำความสำเร็จในเรื่องของการงานหรือสิ่งที่เราต้องการได้ด้วยเช่นกันนะคะในเรื่องของเคล็ดลับวันเสี่ยงโชควันเสี่ยงโชคนะคะให้แต่งกายให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเสื้อที่เป็นลายฉลุก็ดีนะหรือเสื้อที่อาจจะมีรอยขัดอย่าใส่นะหรือลูกไม้ก็ตามนะคะเพราะว่าสิ่งที่เป็นรอยรั่วตรงนั้นนะคะมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้การเงินของเรารั่วไหลนะคะรวมถึงโชคลาภที่มันจะมาหาเราเนี่ยมันกลับไม่มาซะอย่างนั้นให้ซื้อกับผู้ชายผิวคล้ำรูปร่างเนี่ยสันทัดสถานที่เราจะซื้อเนี่ยให้ซื้อสถานที่ที่อยู่ใกล้วัดหรือใกล้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะอันนี้ก็จะเป็นแหล่งหนึ่งที่นำโชคลาภมาให้กับคุณ เรื่องที่เห็นนะคะคือเรื่องโชคลาภการเงินเนี่ยคล่องมืออย่างดีเลยทีเดียวนะคะมันก็ยังมีในเรื่องของการได้รับการอุปถัมภ์การช่วยเหลือในเรื่องเงินเงินทองทองจากเพศตรงข้ามด้วยการงานของคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เรารับมามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณจำเป็นที่จะต้องตามน้ำอย่าขัดแย้งเพราะฉะนั้นคุณออกความเห็นต่างเมื่อไหร่การงานของคุณจะมีปัญหาเมื่อเมื่อนั้นเลยทำไปก่อนนะคะการงานตรงนี้อาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลืองานของหน่วยงานอื่นด้วยไปเรียนรู้งานซะเรื่องของการลงทุนช่วงนี้หยุดก่อนนะคะอย่าเพิ่งมีเรื่องของการลงทุนแล้วในเรื่องของความรักใครที่มีเรื่องปกปิดแฟนเราอยู่ปกปิดคนของเราให้ระมัดระวังสิ่งที่เราปกปิดไว้มันจะถูกเปิดเผยออกมานี่ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์ตรงนี้มาการนิ่งเงียบอยู่เฉยๆจะดีกว่าที่คุณจะไปแก้ตัวนะเพราะถ้าเกิดคุณแก้ตัวหรือไปพูดมากเข้ามันจะเกิดกลายเป็นปัญหาที่ลุกลามใหญ่โตได้นะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้สักนิดหนึ่งคนโสดนะคะดวงคนโสดความรักเนี่ยมีเข้ามาผูกพันกับเราดวงความรักของคนที่เกิดวันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าถือว่าโอเคมากๆเลยนะก็อาจจะมีการพูดจาการมีการศึกษานิสัยใจคอกันนะคะอันนี้ก็ถือว่าอนาคตเนี่ยก็อาจจะอย่างน้อยนะถ้าไม่เป็นคนรู้ใจไม่เป็นแฟนก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ตัวเลขมงคลของคุณค่ะนะคะเลขมงคลของคุณก็จะเป็นเลขหกเลขสามแล้วก็เลขสองอันนี้จะเป็นเลขมงคลของคุณนะคุมทรัพย์เนี่ยค่ะที่เห็นเนี่ยนะคะจะอยู่ที่ยานพาหนะแล้วช่วงนี้นะพยายามล้างรถให้สะอาดนะคะกับเรื่องของลาภลอยคุณอาจจะไปเก็บเงินได้หรืออยู่ๆมีใครให้เงินมาลองดูเลขท้ายธนบัตรอันนั้นนะคะจะเป็นขุมทรัพย์ของคุณด้วยเช่นกันใครที่ชอบไปวัดไปไหว้พระนะคะลองดูเลขประทัดสักนิดหนึ่งตรงนั้นก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นขุมทรัพย์ของคุณนะคะช่วงนี้การแต่งกายนะโทนสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีส้มนะคะแล้วก็เครื่องประดับเนี่ยให้ใช้เครื่องประดับที่เป็นคริสตัลหรือ เป็นเครื่องประดับที่มีรูปทรงทรงไข่ทรงวงรีนะคะ อันนี้เรียกว่าจะเป็นเครื่องประดับที่เสริมดวงเราได้อย่างดีเลยทีเดียว รัชกาลที่ห้านะคะ จะให้โชคในเรื่องของการเงิน ส่วนหลวงพ่อโตวัดบางพลีเนี่ยจะให้ในเรื่องของการงานนะคะ ใครก็แล้วแต่ติดขัดอุปสรรคอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการงานเนี่ยนะคะ ก็ขอให้ไปเออสักการะไหว้หลวงพ่อโตวัดบางพลีค่ะ เคล็ดลับการเสี่ยงโชคเนี่ยให้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ขอโชคลาภอย่างเดียว แล้วถ้าจะซื้อให้ซื้อกับเด็กหรือแผงที่อยู่ในปั๊มน้ำมันนะหรือที่ลานจอดรถก็ได้นะคะพุธกลางคืนเนี่ยคือคนต้องเกิดวันพุธตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นนะไปจนถึงเวลาหกโมงเช้าของวันพฤหัสบดีค่ะ อันนี้เราเรียกว่าวันราหูหรือพุธกลางคืนนั่นเองนะคะดวงชะตาของคุณในรอบนี้นะคะ จะมีในเรื่องของความสำเร็จเรื่องของการงานที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้ผลงานนะคะมันจะเข้าตาผู้ใหญ่ แล้วยังได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานอย่างดีเลย ข้อสำคัญนะ ตรงนี้เป็นโอกาสที่ดี เพราะคุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องไปสัมพันธ์กับบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการ เป็นบันไดให้งานให้ตัวคุณมีความก้าวหน้าไปโดยปริยายเลยนะ เรื่องของการเงินค่ะ สถานการณ์การเงินมันไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่นัก มันมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือพอเงินเข้ามาปุ๊บ มันก็ต้องมีการที่จะต้องแจกจ่ายไปด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันไม่ได้เป็นช่วงที่เราจะเก็บหอมรอมริบได้ ในเรื่องของโชคลาภไม่ได้เห็นเลย เรียกว่าถ้าเกิดใครชอบเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ซื้อลอตเตอรี่สักใบหนึ่งก็พอแล้วนะคะ ใบสองใบก็พอแล้วนะ เราจะมาดูเรื่องของความรักกันค่ะ ความรักนี่ต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะคะ จริงๆความรักของคุณนะมันสัมพันธ์กันดี แต่ว่าดวงของคุณหรือดวงของคู่ครองคุณเนี่ยมันมีเรื่องของสุขภาพที่เข้ามา เพราะฉะนั้นพอมันมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยมันอาจจะมีการหงุดหงิดเกิดขึ้น มีการใส่อารมณ์กันเกิดขึ้น มันเลยก็ทำให้มีการขัดแย้งนะคะ การปะทะคารมกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้จักใจเย็นรู้จักวางไว้สักนิดนึง ปล่อยวางนิดนึงนะคะ ปัญหาตรงนี้มันก็จะไม่เกิด สำหรับดวงคนโสดดวงเราอะมันเด่นในเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นในเรื่องอื่นๆเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่นักนะคะ คนโสดคนที่เข้ามานะต้องบอกเลยครับว่ามันเป็นแค่เข้ามาประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นนะคะ มันไม่ได้ที่จะเข้ามาแล้วเป็นตัวจริงของเรา คนที่เข้ามาเนี่ยเขาอาจจะมีเป้าหมายอื่นกับเราอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าได้หลีกห่างได้ก็ห่างซะ ตัวเลขมงคลเนี่ยก็จะเป็นเลขสี่เลขเก้าแล้วก็เลขเจ็ดนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขมงคลนะ ขุมทรัพย์ของคุณค่ะจะอยู่กับเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็อยู่กับต้นไม้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้นไม้อะไรที่มีรูปทรงแปลกๆ หรือจะเป็นต้นว่านอะไรที่เราเลี้ยงไว้ว่านมงคลออกดอกมานะคะ นั่นคือขุมทรัพย์ของคุณเลย ช่วงนี้นะแต่งกายค่ะ ให้ใช้โทนสีเขียว สีฟ้า หรืออาจจะใช้สีแดงเลือดหมู คือแดงเข้มๆสักนิดหนึ่ง แล้วเวลาเราจะขอพรนะคะ ไปขอพรกับหลวงพ่อทองวัดเขาตะเคีอีกองค์หนึ่งที่จะนำโชคลาภให้กับเรานะคะ ใครที่สักการะอกลกซิ่วอยู่ไปถวายน้ำชาให้กับท่านซะนะคะ แล้วก็อธิษฐานขอพรได้เลยค่ะสำหรับเคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคค่ะ ช่วงนี้อยากให้คุณมีจิตที่เมตตาสักนิดหนึ่ง ก่อนเสี่ยงโชคเนี่ยให้ทำทานกับคนยากไร้นะคะ หรือสัตว์จรจัดก็ได้นะ แล้วเวลาเราจะซื้อเนี่ยให้ซื้อกับคนพิการ จะพิการด้านไหนไม่ว่ากันนะ แผงให้อยู่ใกล้ตลาด แล้วแผงนั้นต้องอยู่ใกล้ร้านขายพวงมาลัยดอกไม้นะคะ หรือใกล้ร้านขายสังฆทานนะคะ ดวงของคนที่เกิดพฤหัสหยิบไพ่มาเจอราชาโชคมาเพราะฉะนั้นครูบอกเลย จะเด่นในเรื่องของความรักค่ะ โดยเฉพาะคนโสดนะ คุณจะพบคนที่ถูกอกถูกใจก็เป็นคนที่จริงจังจริงใจกับคุณนะคะ เรียกว่าดวงรักช่วงนี้กำลังพุ่งแรงเลยทีเดียวสำหรับเรื่องของการงาน มันอาจจะมีความสับสนในเรื่องของการงาน มันมาพร้อมกับความก้าวหน้านะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้การงานก้าวหน้า แต่กว่าที่มันจะลงตัว คุณจะต้องเรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยนะ โดยเฉพาะในเรื่องของระบบเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่คุณจะต้องไปเรียนรู้กับสิ่งเหล่านั้นนะคะ ก็ถือว่าการงานยังไปได้สวยนะ เรื่องของการเงินค่ะ กระแสของการเงินน่ะไอ้ที่เรารออยู่เนี่ยมันอยู่ค่อนข้างนิ่ง มันยังไม่ได้ข่าวหรือมันยังไม่ได้รับการตอบรับอะไรไว้ ใครที่ติดต่อในเรื่องเงินเงินทองทองไว้นะ ช่วงนี้มันยังนิ่งอยู่ คุณจะต้องรอไปถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาไปแล้วค่ะ มันถึงจะเริ่มได้เขาเริ่มเห็นเขา หรือใครก็แล้วแต่ที่ช่วงนี้จะต้องมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมรดก จะเป็นเรื่องของการเงินก็ดีเรื่องของทรัพย์สินต่างๆก็ดี ตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆแล้วรอสักนิดจะดีกว่าส่วนเรื่องของโชคลาภนะคะ คนที่เกิดพฤหัสบดีอาจารย์รักจับไพ่ลาภะมา เพราะฉะนั้นมันบ่งบอกถึงการเงินมันบ่งบอกถึงโชคลาภที่มีเข้ามา แม้ว่าจะเข้ามาเนี่ยแค่ก้ำแก้มหอมปากหอมคอเนาะ แต่มันก็ให้เราได้สุขใจอะเอาง่ายๆนะคะ เรื่องของความรักของคนมีคู่อยู่แล้วครูถือว่าโอเคอยู่ ก็อาจจะมีการพูดคุยกันในเรื่องของการจัดบ้าน การต่อเติมหรืออะไรก็แล้วแต่การตกแต่งที่อยู่อาศัยอันนี้ก็มีเรื่องตรงนี้ขึ้นมา แต่ก็เป็นความรักที่โอเคอยู่นะ ตัวเลขมงคลของคุณจะเป็นเลขหนึ่ง เลขห้า แล้วก็เลขแปด คุมทรัพย์ของคุณไม่ได้อยู่ไหนไกลนะคะ คุมทรัพย์อยู่ที่เลขบัตรประชาชน เลขอันไหนในบัตรเราที่มีซ้ำๆกัน เอาเลขที่ซ้ำๆกันนั้นนะคะ มาจัดเป็นหมวดหมู่นะ แล้วอีกที่หนึ่งก็คือธูปเสี่ยงทายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขุมทรัพย์ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะ ส่วนเรื่องของการเสริมดวงการแต่งกายช่วงนี้นะคะ เน้นที่สีเหลืองอ่อนหรือสีน้ำตาลอ่อน แล้วเครื่องประดับอะอาจจะใช้เครื่องประดับที่เป็นสีทองหรืออาจจะเป็นทองคำเลยก็ได้นะ เพราะสิ่งที่พูดมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีสันก็ดีหรือเรื่องของเครื่องประดับก็ดีเนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่นำความเป็นมงคลมาให้กับเรา ส่วนเรื่องของการสักการะขอพรนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยช่วงนี้นะองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยจะให้โชคกับคุณนะ แล้วก็หลวงพ่อคูณค่ะ จะส่งเสริมเราในเรื่องของหน้าที่การงาน นอกจากหน้าที่การงานแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ เคล็ดลับการเสี่ยงโชคค่ะ ให้ตั้งจิตขอโชคกับศาลเจ้าพ่อหลักเมือง จังหวัดที่คุณอยู่นั่นแหละนะคะ อยู่ที่ไหนไปขอที่นั่น แล้วซื้อกับผู้หญิงตั้งท้อง แล้วข้อสำคัญนะ ให้ซื้อกับสถานที่อยู่หน้าศาลหรืออยู่ในวัดนั้นนะคะ ไปขอที่ไหนซื้อที่วัดนั้นเลยนะคะ ไม่ต้องไปเดินหาที่อื่น ของคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยอาจารย์รักษ์บอกเลยนะ เห็นโชคลาภก้อนใหญ่อยู่ค่ะ คุณจะมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วย แล้วก็มีโชคในเรื่องของการเก็งกำไรด้วยนะคะ หรือการขอเครดิตขอสินเชื่อต่างๆเนี่ยเรียกว่าช่วงนี้นะ เวลาเป็นเงินเป็นทอง คิดอะไรเป็นเงินเป็นทองน้ำขึ้นให้รีบตักเลย เดี๋ยวจะมาดูเรื่องงานกันค่ะ การงานเป็นอย่างไรบ้าง งานตรงนี้นะ มีเรื่องของการพูดคุย มีเรื่องของการเจรจาการติดต่อในเรื่องของการงานนะคะ ซึ่งการพูดคุยการเจรจาตรงเนี้ยถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี หรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ มีเพื่อนฝูง อาจจะเข้ามาชักชวนให้ทำงานตัวใหม่ ให้เริ่มงานตัวใหม่ได้ด้วยเช่นกัน เรื่องของการเงิน กระแสของการเงินมันดีอยู่แหละนะคะ แล้วในเรื่องของความรักของคุณนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่มันจะมีปัญหากันกระเง้ากระงอดกัน เพราะคำพูดคำจาซึ่งอาจจะประเภทว่าพูดเล่น พูดไม่คิด หรือเอาเรื่องเก่านะคะ มาแซวกันมันก็เลยทำให้เกิดปัญหา ถ้าคุณไม่หยุดเมื่อเริ่มเห็นปัญหาว่ามันเกิดแล้ว แล้วคุณยังเถียงยังดันทุรังอยู่เนี่ย มันจะเกิดเป็นปัญหาใหญ่ได้นะคะ การทะเลาะเบาะแว้งมันจะลุกลามได้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงนี้สักนิดหนึ่ง ดวงคนโสดนะคะ ชอบใคร รักใคร ปลื้มใคร อย่าโผงผางค่อยๆเป็น ค่อยๆไป คุณจะสมหวัง แต่ถ้าเกิดว่าคุณโผงผาง คุณผลีผามนะคะ แสดงชัดเจนมากๆ คุณจะแห้วค่ะ ต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะ สำหรับในเรื่องของตัวเลขมงคลนะคะ เลขมงคลเท่าที่เห็นอยู่ก็จะเป็นเลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขสองนะคะ และขุมทรัพย์ของคุณในช่วงนี้นะ ขุมทรัพย์จะอยู่การเดินทาง อยู่กับเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะคะ รวมถึงการเสี่ยงติ้ว เวลาไปวัดไปวานะคะ หรือไปไหว้พระที่ไหน ไหว้ศาลที่ไหนก็ลองเสี่ยงติ้วดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นขุมทรัพย์ของคุณ ช่วงนี้นะ ให้แต่งกายด้วยโทนสีเขียวอ่อน สีครีม แล้วเครื่องประดับเนี่ยให้เป็นนิล เป็นหยก หรืออาจจะเป็นเพชรก็ได้นะคะ สามอย่างเนี่ยนะคะ พยายามใส่ติดตัวไว้ในเครื่องประดับ เพราะสิ่งนี้จะช่วยเรื่องของการเรียกโชคลาภให้กับเรา ถ้าจะสักการะบูชา นะคะ พระราหูเนี่ยจะให้โชคลาภกับคุณ แล้วพระแม่ลักษมีค่ะจะเสริมดวงเรื่องของความรักให้ความรักของคุณเนี่ยสดใสได้อย่างดีเลยทีเดียว เคล็ดลับการเสี่ยงโชค ให้เสี่ยงโชคกับผู้หญิงที่มีผิวคล้ำรูปร่างผอมสูงแผงที่ซื้อค่ะ ให้อยู่กับวัดที่อยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองนะคะ อันนี้คือสถานที่ที่เป็นสถานที่ให้โชคลาภกับคุณนั่นเอง ดวงของคุณจะเด่นเรื่องลักษณะของดวงดีนะคะ จะมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงนะคะ หรือการลงทุนในเรื่องของกิจการต่างๆเนี่ยที่เราวางไว้มันจะเป็นไปตามเป้าหมาย แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการต่อยอดในกิจการต่างๆ ต่อยอดในเรื่องของการเงินได้อย่างดีเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของการงาน การงานมันจะมีการสัมพันธ์ติดต่อกับทางไกลหรือกับคนต่างชาติ ถ้าคุณมีการติดต่อคนต่างชาตินะ ให้ดูเรื่องของเอกสาร หรือตัวบทกฎหมายให้เรียบร้อยเพราะถ้าเกิดคุณประมาทคุณพลั้งพลาดตรงนี้นะคะ สิ่งที่เราวางแผนไว้ที่เราลงทุนลงแรงไปเนี่ยมันจะทำให้มีปัญหาหรืออาจจะพลาดได้นะคะ เรื่องของการเงินค่ะ การเงินโอเคอยู่เออวันเสาร์เนี่ยต้องบอกค่ะว่าใครช่วงนี้ที่มีเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ จะซื้อจะขายหรือจะเป็นในหน้าค้าขายอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้ถือว่าโอเคนะคะ การติดต่อเรื่องของการซื้อขายเนี่ยได้ผลดีสำหรับคุณเลยนะ ความรักของคุณค่ะเออระวังสักนิดหนึ่งการที่คุณต้องเข้าไปข้องเกี่ยวกับผู้คนมากหน้าหลายตา มันอาจจะทำให้การที่เรามีเวลาให้กับคนของเราเนี่ยมันน้อยไป แล้วก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้ด้วยเช่นกันนะคะนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงส่วนคนโสดจะได้พบคนถูกใจจากการติดต่อประสานงาน จะมีเพื่อนฝูงแนะนำคนดีๆมาให้เรานะคะ เพราะเป็นคนดีนะ แต่คุณจะถูกใจหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้ามีคนแนะนำมาเนี่ยถือว่าคนนั้นเป็นคนที่ดีพอสมควรเลยทีเดียว เลขมงคลของคุณเนี่ยคือเลขหนึ่งเลขเจ็ดแล้วก็เลขแปดอันนี้เป็นเลขมงคลของคุณนะ ขุมทรัพย์ของคุณค่ะ จะอยู่กับคนป่วยหรือข่าวคราวของคนที่เสียชีวิต แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะ ถ้าใครได้ไปไหว้พระที่นั่นเขามีขันน้ำมนต์ของปู่ฤาษีเน้นนะปู่ฤาษีนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นขุมทรัพย์ของคุณได้เช่นกัน การแต่งกายช่วงนี้นะ ขอให้ใช้โทนสีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีครีมค่ะนะคะ แล้วก็เครื่องประดับเนี่ย ใครที่ชอบสวมใส่หินมงคลนะ ไหมทองนะกับเครื่องเงิน อาจจะมีแหวนเงินติดนิ้วไว้ก็ได้สักวงหนึ่งนะคะ เรียกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภให้กับเราค่ะสำหรับการสักการะขอพรนะคะ ให้สักการะขอพรกับองค์พญานาคนะคะ องค์พญานาคหรือปู่พญานาคเนี่ยจะขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยให้หมดไปแล้วยังเสริมในเรื่องของสุขภาพเราด้วยเช่นกัน ส่วนหลวงพ่อสมหวังค่ะ จะเสริมดวงในเรื่องของการเงินได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงในเรื่องของโชคลาภด้วยนะ ทีนี้เคล็ดลับการเสี่ยงโชคค่ะ ให้เสี่ยงโชคกับชายพิการ เวลาซื้อแผงนั้นควรอยู่ใกล้โรงพยาบาลหรืออยู่หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงเรียนสถานที่ศึกษา ตรงนั้นคือแหล่งหนึ่งที่จะเป็นเงินทองให้กับคุณด้วยเช่นกันนะคะในเรื่องของตัวเลขทักษาค่ะ ตอนนี้นะคะ อาจารย์รักษ์ก็ยังชอบเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะนะยังชอบเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดอยู่นะคะ ส่วนตัวเลขอื่นๆเนี่ยก็อาจจะไปจับคู่กันนะคะ ในของตารางทักษะนั่นเอง ท้ายรายการนะคะ อาจารย์รักษ์เนี่ยก็ยังห่วงทุกท่านอยู่นะคะ โดยเฉพาะตอนนี้ที่โควิดกำลังมาแรงเนาะ ตัวเลขก็หลัก สามหมื่น แล้วนะคะนะดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงปลอดภัยจากโควิด และอย่าลืมนะคะ ช่วยกดเป็นกำลังใจให้อาจารย์รักษ์ด้วยนะคะ กดแชร์กดไลค์ให้สักนิดหนึ่งจะได้มีความสุข จะได้เป็นกำลังใจให้อาจารย์รักษ์ด้วยค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ กับรายการรักเลขเด็ดทางช่องทางซีมี สาม บี บี กิกะทีวี YouTube TikTok ค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ